กับสายฝนชีช้าง รับบทดอกแก้วคุณหนูลูกเจ้าพระยา ก็ตีบทแตกจนทำให้แฟนๆละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์หมั่นไส้ไปตามๆกันนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้วิปครีมดิศกุล ซึ่งบอกว่าบทบาทนี้สานฝันได้เล่นละครพีเรียดครั้งแรกทำให้สนใจประวัติศาสตร์มากขึ้น และคุณพ่อก็ยังทักด้วยค่ะ
สำหรับวิปตอนแรกคือยากอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องภาษากิริยาท่าทางที่มันเป็นแบบของพีเรียดย้อนยุคอะค่ะใช่มันด้วยความที่เราเป็นเด็กสมัยใหม่อะเนาะมันก็จะต้องมานั่งแบบปรับตัวกันนิดนึงจริงๆก็อยากลองเล่นพีเรียดเพราะว่ามันดูท้าทายดีแล้วก็ยิ่งเป็นป้าแจ๋วด้วยแล้วก็อยากมาเล่นกับป้าแจ๋วค่ะพอใส่ชุดปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบเออชุดมันส่ง character เราอะเราก็มีความแบบนิ่งขึ้นมารู้สึกแบบเป็นผู้ดีเลย
อืม
<laughs> ต้องไปนั่งดูประวัติศาสตร์เยอะมากๆว่า เออคนสมัยก่อนเนี่ยเขาพูดจากันยังไงจังหวะการพูดอะค่ะก็ไม่เหมือนกับสมัยนี้มันจะต้องแบบว่าคือความยากอะจะพูดภาษาโบราณยังไงให้มัน smooth เหมือนที่เราใช้พูดในภาษาประจำวันอะค่ะตอนแรกๆก็พูดแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนอ่านกลอน <laughs> ใช่ค่ะป้าแจ๋วก็จะมีแบบว่าเข้ามาสอนแล้วก็สอนเว้นวรรคสอนดูว่าประโยคนี้มันต้องพูดถึงอย่างนี้นะดูความหมายอย่างนี้แล้วก็ให้เราแบบกลับไปฝึกพูดที่บ้านค่ะ
เหมือนห้องเหมือน
<laughs> คุณพ่อบอกว่าใส่ชุดไทยแล้วเหมือนคุณย่าเลย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
แล้วเคยได้เอาไปเทียบดูกันไหมคะ
เคยค่ะก็หนูว่าคล้ายๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบหลายคนเลยบอกว่าเออใส่ชุดไทยแล้วก็ดูแบบไทยขึ้นเลยแบบบางทีหนูอาจจะดูเหมือนหน้าลูกครึ่ง
เออเออใช่ใช่
ใช่ทุกคน
แต่จริงๆแล้วลูกครึ่งไหมคะไม่
ไม่ลูกเสี้ยวค่ะ แล้วก็แบบได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยค่ะแล้วหนูก็ชอบที่แบบว่าเหมือนเราก็ได้รู้ประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่3ไปในตัวด้วยอะค่ะบางทีเหมือนแบบว่าตอนแรกๆอะเราก็ไม่รู้ว่าคณิกาคืออะไรเราก็ไปนั่งหาว่าเออคณิกาเขาอยู่ในเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือหนูอะเหมือนสมัยตอนเด็กๆอะเราเรียนมาใช่ไหมเราก็จะเรียนอะไรเกี่ยวกับแบบวังๆมาแต่เราไม่เคยเรียนอะไรที่แบบเป็นประวัติศาสตร์ที่มันแบบลึกขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ยอมรับนะคะว่าวิปครีมพูดชัดถ้อยชัดคำแต่อยากให้แม่ดอกแก้วพูดน้อยกว่านี้หน่อย เดี๋ยวจะโดนแก๊งคณิกาสวนกลับมาอีก เตือนแล้วนะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง